และนี่คือความรู้สึกของผมเมื่อเล่นตัวแท้ง
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ กูไม่เจ็บ เหมือนมดกัด หนอนจิก
และนี่คือผมเวลาที่หัวร้อนสุดๆ
อืมทำไมไนฮาวแม่งไม่ปักหวาดสักทีวะ แม่งเอ้ย แม่งแม่งแม่งหัวร้อน หัวร้อน ไอ้ห่าเอ้ย
มึงหัวร้อนเหรอ มึงหัวร้อนเหรอ ดับร้อนหน่อยหัวร้อนเหรอ
แขกแม่งแขกแขกแม่งเข้าไป
นี่คือสีหน้าของผมเวลาโดนหัวเกรียนด่า
นี่มึงด่ากูแล้วเหรอเนี่ย
และเมื่อ support หือกับสายแท้ง
ทำไมทำไม มึงจะทำไม หรือมึงจะเอา
เมื่อผมลุ้นปิงโกะและดันลงกล่องทอง เมื่อคุณเล่นเอ็มพาร์ดและต้องฝากชีวิตไว้กับคนอื่น
นี่ พี่เดกูไว้ใจมึงแล้วนะ อย่าพากูไปตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยปล่อยกู ปล่อยกู ช่วยด้วย ความรู้สึกของคุณเมื่อเลือก carry มาเป็นคนแรก
<laughs> กูเลือกคนแรกเว้ย
เมื่อคุณโดน skill ล็อกไว้ แต่คุณพยายามจะดิ้น
กูจะแดกมึง
ไม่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 ปล่อยกูปล่อยกูไม่
กูจะแดกมึงกูจะแดกมึง
เมื่อคุณอยากด่าใจจะขาดแต่เสือกไม่มีไมค์
ไอ้ไอ้หน้าใจมีในไอ้ควายเบฮมอสไอ้สเลดแม็กมัด ไอ้หมอยวาเดน ไอ้ขนตูดไมดัส
และนี่คือความรู้สึกเมื่อเห็นคนในทีมปักวอร์ด